สวัสดีครับ ผู้กองเบนซ์และเพื่อนสมาชิกกลุ่ม Survivor สองร้อยยี่สิบ นะครับอ่ะไม่ใช่ สองพันยี่สิบ นะครับ สร้างตัวเองให้ได้บายผู้กองเบนซ์วันนี้ ผมนิรันดร์ Wannasuk นะครับหนึ่งในสมาชิก นักศึกนักเรียนนะครับในคอร์ส Survivor สองพันยี่สิบ วันนี้ก็ขอส่งการบ้านนะครับที่ได้เรียนจากผู้กองเบนซ์ได้ ฝึก เรียนรู้แล้วก็ ต้องการที่จะ อยู่รอด ในภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้นะครับ เดิมทีนี่ผมเป็นมัคคุเทศก์แต่ว่าตกงานแล้วครับไม่มีงานทำผมเป็นไกด์ภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่มีงานทำเลย มองหาช่องทางที่จะสามารถทำให้เราสร้างรายได้ก็มาเจอคอร์สของผู้กองเบนซ์นี่แหละครับ ที่จะ คิดว่านะคิดว่าน่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะช่วยทำให้ผมสามารถพัฒนาตัวเองแล้วก็มีรายได้ ให้อยู่รอด และ สู้ๆนะครับ วันนี้ฟังผู้กองเบนซ์ตั้งแต่ตอนสองทุ่มมาจนถึงสองทุ่มห้าสิบนาทีแล้วพูดถึงเรื่อง ซี โอ เอช นะครับ Code of Honor ก็คือ ระเบียบกฎที่ เรานะครับนักเรียนในคลาสนะครับ ผู้กองเบนซ์คลาสเนี่ยจะต้องทำการบ้านส่ง ก็คือ สามข้อแรกเนี่ยผู้กองบอกไว้ว่าหนึ่งก็คือ ต้องเข้าเรียนตรงเวลานะครับเป็นกฎที่ผู้กองตั้งเข้าเรียนตรงเวลาก็คือผู้กองจะมาสอน ช่วงสองทุ่ม นะครับแล้วก็ ข้อสอง ก็คือต้องทำการบ้านส่งทุกครั้ง และข้อสาม ถ้ามีข้อสงสัยใดๆให้ลงมือทำ ครับ ยอมรับและปฏิบัติตามครับ ส่วนข้อสี่ข้อห้านี้ซึ่งเป็นการบ้านที่ผู้กองเบนแนะนำก็คือ ให้สร้าง กฎของ เราเอง ก็คือผมจะต้องสร้างกฎของผมขึ้นมาเพื่อที่จะ อยู่ร่วมในห้องในคลาสเรียนครั้งนี้เพราะคลาสเรียนครั้งนี้จะมีการสอนเพียงห้าวัน นะครับห้าวัน ก็เป็นคลาสเร่งรัดสำหรับ ช่วยพัฒนาคนว่างงาน <laughs> เพื่อที่จะเข้าสู่โลกของออนไลน์อะครับ คือปัจจุบันนี้มันเป็นยุคดิจิตอล ยุคที่เราต้องต้อง สร้างตัวตนนะครับเพราะฉะนั้น ข้อสี่ที่ผม ได้จากการเรียนรู้วันนี้ก็คือว่า ผมจะต้อง พัฒนาทักษะตัวเอง เพิ่มขึ้นทุกวันนะครับคืออย่างน้อยเนี่ยผมจะต้องมีเรื่องราวที่จะทำให้ ผมสามารถต่อยอดต่อไปได้สวัสดีจ้าน้องแก้ว ไปเรียนหนังสือมา <laughs> ก็เลยตอนนี้กำลังจะทำการบ้านส่งผู้กองเบนซ์นะ Good night นอนหลับฝันดีนะจ๊ะ ผมจะต้องสร้างทักษะพัฒนาตัวเองนะครับเพิ่มพูนทักษะขึ้นทุกวันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษา ภาษาที่สนใจก็อาจจะมีเพิ่มภาษาจีนภาษาเกาหลีดูซีรีส์ไปแล้วก็ฟังคลิปไปเพราะทุกวันนี้เราสามารถจะเรียนรู้ได้นั่นแหละคือสิ่งที่ผมจะต้องทำใช้เวลาประมาณวันละห้านาทีถึงสิบนาทีเป็นอย่างน้อยนะครับในการฝึกภาษา แล้ว ข้อห้า ข้อห้าคือสิ่งที่กฎที่ผมจะตั้งขึ้นก็คือว่าผมจะต้องเขียนบทความ นะครับเขียนบทความอะไรก็ได้ที่สนใจนะครับเขียนบทความแล้วพยายามเขียนบล็อก ครับ นี่คือ Code of Honor ที่ผม สัญญาแล้วก็จะทำ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับเพื่อที่จะเป็น นักเรียน ที่จะประสบความสำเร็จในคอร์ส Survivor สองพันยี่สิบ ของผู้กองเบนซ์นะครับ ส่วน ข้อ ข้อข้อ ข้อต่อไปนี้จะเป็นบทสรุปที่ผู้กองบอกว่าให้สรุปบทเรียนว่าวันนี้ ได้อะไรจากการเรียนคอร์ส ออนไลน์กับพี่ผู้กองเบนซ์ก็คือว่า ได้ฟื้นครับ ได้ฟื้น จิตวิญญาณความฮึกเหิมที่มันหลับไหล คือเมื่อก่อนเนี่ย ผมรู้ว่าผมเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาด นะครับแล้วก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ แต่เมื่อ เวลามันผ่านไป มันมีความล้มเหลวเข้ามา และความล้มเหลวมันมัน มันทำให้เราสูญเสียความมั่นใจ มันทำให้เรากลัวนะครับไม่กล้าที่จะ ออกมาจาก ซอกหลืบซอกหลืบของของความกลัวนั้น วันนี้แหละครับ ที่ผมจะต้อง ตามหาไอ้นิวรณ์ทั้งห้าแล้วก็จัดการนิวรณ์ทั้งห้านะครับ ก็คือ ง่ายๆอย่างนี้แหละนะครับสำหรับการสรุปการเรียนวันนี้ก็คือว่าผมได้ ปลุก จิตวิญญาณ ปลุกความเชื่อมั่น ที่จะ ต่อสู้แล้วก้าวเดินต่อไป นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมไลฟ์สดตอนนี้นะครับนี่คือการส่งการบ้านนะครับในคอร์สเรียนออนไลน์ที่ผมได้ไปโรงเรียนกับผู้กองเบนซ์เป็นคอร์ส Survivor สองพันยี่สิบ นะครับการสร้างตัวตนเพื่อที่เราจะ สร้างอาชีพ ในอนาคตเพราะว่าอาชีพที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยมันเกิดมาจาก passion ก็คือความชอบผมชอบพระผมชอบสะสมผมชอบเรียนรู้ผมชอบพูดคุยผมผมชอบ เสนอความคิด อ่ะผมก็ทำคลิป แล้ว ไอ้ passion นี่มันต้องมี practical <laughs> practical ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรเอ่อมันจับต้องได้ มันสามารถจะพัฒนาไปสู่สิ่งที่ ต่อยอด ในในความที่เราเป็นอยู่นะครับพอเราต่อยอดในความที่เป็นอยู่นี่มันเป็นประโยชน์กับคนอื่นมันก็จะช่วย ช่วยให้เราเนี่ยสามารถสร้างรายได้คือขายได้อะครับมันทำให้ people ก็คือ people people <laughs> people ก็คือผู้คน ผู้คนที่มีทัศนคติมีรสนิยมมีความชอบเหมือนกับเราเนี่ยสามารถที่จะ ติดตามเราแล้วก็ขอคำแนะนำหรือพูดคุย นี่แหละครับ มันคือ สาม พี ที่ผู้กองสอนวันนี้ซึ่ง ผมได้หลงลืมไปแล้วแต่ ผมก็จะเอามันกลับขึ้นมาใช้อีกนะครับเพื่อที่จะ ใช้ช่วง เวลาที่เหลืออยู่ที่มันสำคัญนะครับ ให้มันมีประโยชน์ต่อแต่ละคนต่อ ทุกๆคนนะครับ ที่รู้จักกันนะครับ ขอบคุณสำหรับ บทเรียนวันนี้นะครับแล้วจะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ